ถ้าพร้อมแล้ววันนี้เรามาเฉลยกันนะคะอ่ะเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่59ค่ะ ให้เด็กๆเช็คถูกลงไปนะคะ ข้อที่1มีสถานการณ์มาให้ แล้วให้เด็กๆจับคู่การแยกสารของสถานการณ์นั้นๆนะคะ ให้จับคู่แยกสารของสถานการณ์นั้นๆนะคะอ่ะมาข้อที่1ตอบอะไร การร่อน อันที่2ตอบการหยิบออก อันที่3ตอบการกรองนะคะเช็คลงไปให้เรียบร้อยนะคะ ถูกหรือผิด
มาแล้วครับ
ถูกหรือผิดให้เช็คลงไปนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ ข้อที่2ค่ะ ดินสอพองผสมกับน้ำใช้วิธีการกรอง เศษเหล็กในขยะใช้วิธีแม่เหล็กดึงดูดใช่ไหมคะ ต่อไปอันที่3ตะปูเหล็กผสมกับกรวดใช้แม่เหล็กดึงดูดหรือว่าการหยิบออกเช็คลงไปนะคะ ข้อที่4เปลือกถั่วลิสงกับเมล็ดถั่วลิสงใช้วิธีการหยิบออกหรือว่าการฝัดออกนั่นเอง ต่อไปข้อที่5กากถั่วเหลืองผสมอยู่กับน้ำถั่วเหลืองใช้วิธีการอะไรลูก การกรองนะคะ ตอบลงไปให้
เย้
ถูกหรือผิดให้แก้นะคะ ถูกหรือผิดก็ให้แก้ ผิดก็แก้ ถูกก็เช็คถูกลงไปนะคะ เหนื่อยแล้วเนาะอยากไปพักแล้วใช่ไหมคะต่อไปข้อที่3ค่ะ ใครไม่ทันบอกนะคะ พิจารณาเราจะพิจารณาได้ยังไงว่าเราจะใช้วิธีการยังไงในการเลือกสารเขาบอกให้เด็กๆพิจารณามาจาก ลักษณะสมบัติของสารที่มันผสมกันอยู่ นอกจากนี้ยังอาจพิจารณาจากความสะดวกแล้วก็ปริมาณสารที่เราต้องการด้วยนะคะ ของแข็งกับของแข็งก็สามารถแยกออกจากกันได้ ของแข็งกับของเหลวก็พิจารณาดูนะคะ ว่าเราจะใช้วิธีการอะไรเนาะ เจอกันอีกทีวันพฤหัสใช่ไหมคะ เจอกันอีกทีวันไหนลูก พรุ่งนี้ใช่ไหม พรุ่งนี้
ครับ
โอเค สอบเอาไหมพรุ่งนี้สอบเอาไหมคะ แบบสอบไหม พรุ่งนี้คุณครูนัดสอบเก็บคะแนนเรื่องการแยกสารนะคะ พรุ่งนี้คุณครูนัดสอบเก็บคะแนนเรื่องการแยกสารชั่วโมงที่2นะคะ ต่อไปข้อที่4ค่ะ เขาบอกให้เด็กๆศึกษาแผนภาพกระบวนการบำบัดน้ำเสีย ว่าเขาใช้วิธีอะไรบ้างในการแยกสารออกจากกันใช่ไหมคะอ่ะมาดูซิเขาใช้วิธีการอะไรเอ่ยมีเห็นไหมคะ การกรองตกตะกอนนะคะ เด็กๆก็เขียนลงไปค่ะ ตอบหรือยังเอ่ย ตอบมากันหรือยังคะ การกรองก็จะได้ของแข็งกับของเหลวใช่ไหมคะ ตกตะกอนก็จะได้ของแข็งกับของเหลวเหมือนกัน อ่ะระหว่างรอคุณครูขอเช็คชื่อแป๊บหนึ่งนะคะ วันที่25ชินวัฒน์ มานะคะกฤษฎากรณัฐพัฒน์ ภูริ
มาครับ
ณัฐวุฒิ เอกวัฒน์
ครับ
ณชพล สิริเกต ธัญชนก
มาค่ะ
อภิสิทธิ์ ณัฐิชา ภัทธิลา ชยานันท์อันดา จอมทัพ มายังคะ ชุติเดช กิติทัศน์ สุภกร กิติภพ มาหรือยังคะ บุญยดา
มาครับ
ใครพูดเมื่อกี้
มาแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ บุญยดามาหรือยัง
มาแล้วค่ะ
โอเคค่ะปิยพัฒน์ปิยนันท์
มาแล้วครับ
สุ ธิรัตน์
มาครับ
มาแล้วครับ
อโนชา
มาครับ
กิติรัตน์
มาครับ
นนทกร ดัฟเน่
มาค่ะ
รุจิลา นิชานันท์ พรปวี พิมลพัฒน์ เบญญาพร ชยาดา
มาค่ะ
มีใครไม่ได้เช็คชื่อมีไหมคะ อ่ะ ต่อไป ก่อนที่เราจะไปสอบกันวันพรุ่งนี้คุณครูมีใบงานให้เด็กๆทำในสมุดนะคะ คุณครูมีใบงานให้เด็กๆทำในสมุด อ่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย เตรียมสมุดนะคะ ทบทวนด้วยเนาะ คุณครูอาจจะออกสอบด้วยนะคะ ใบงานชิ้นนี้อาจจะออกสอบด้วยนะคะ เตรียมสมุดให้เรียบร้อย เตรียมหรือยังเรียบร้อยหรือยังคะ
แล้วครับ
เขียนใบลงไปค่ะ ใบงานเรื่อง เขียนเฉพาะที่คุณครูขีดให้นะคะ ไม่ต้องเขียนทั้งหมดนะคะ ใบงานเรื่องการวิเคราะห์ค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลจากการแยกสารเนื้อผสมด้วยวิธีต่างๆ อันนี้อาจจะเป็นข้อสอบของวันพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ เขียนลงไปเลยค่ะ เขียนลงไปในสมุดได้เลยนะคะ เขียนเฉพาะคำว่าใบงานเรื่องนะคะ อ่ะเสร็จหรือยังใบงานเสร็จหรือยังต่อไปเด็กๆมาเขียนตรงนี้เลยค่ะตอนที่หนึ่งคำชี้แจงได้เลยค่ะ ตอนที่หนึ่งคำชี้แจงแล้วก็ตีตารางลงไปนะคะเขามีข้อมูลให้ว่ามีก้อนลักษณะเนื้อสาร แล้วถ้าเอาไปร่อนผ่านรูตะแกรงขนาดที่เขากำหนดให้เด็กๆคิดว่าก้อนเนื้อสารนี้มันจะผ่านรูตะแกรงหรือมันไม่ผ่านรูตะแกรงตกลงมาข้างล่างให้เด็กๆตอบลงไปนะคะผ่านรูตะแกรงหรือว่าไม่ผ่านรูตะแกรงนะคะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 สารให้นะคะ มีทั้งหมด6สารให้นะคะ A B C D จนถึง F นะคะ ก้อนลักษณะเนื้อสารก็ไม่เท่ากันเขาบอกว่าถ้าเอามาร่อนผ่านตะแกรงขนาดรูตะแกรงแค่นี้มันจะผ่านตะแกรงหรือมันไม่ผ่านตะแกรงนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย ตีตารางให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วเด็กๆค่อยไปตอบคำถามทีหลังเนาะ เดี๋ยวค่อยไปตอบคำถามทีหลังนะคะ
ยังบ่เสร็จเลยครับ
ตีตารางไว้ก่อนนะคะ ตีตารางให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยไปตอบคำถามทีหลังเนาะ
เออปึ๊ด
อะไรลูก อะไรเอ่ย เรียบร้อยหรือยังเอ่ย
ยังครับ
อะไร ฝนตกเหรอ อ่ะ เสร็จหรือยังคะ
ยังครับ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวคุณครูเอาใบงานอันนี้ลงให้ในกลุ่มไลน์โอเคไหมคะ ให้เด็กๆไปทำให้เสร็จเนาะ
ครับ
เดี๋ยวครูเอาใบงานนี้ลงให้ในกลุ่มไลน์นะคะ ให้เด็กๆไปเปิดดูนะคะ อ่ะ ใครเข้ามาทีหลังบอกชื่อหน่อยได้ไหมคะคุณครูจะได้เช็คให้
จอมทัพยองเพชรครับ
โอ้จอมทัพ หายไปนานเลยนะจอมทัพอ่ะ
แต่กี้เปิดไหมไม่ได้ก็เลยเข้าไหมครับครู
ไม่หมายถึงว่าจอมทัพไม่ค่อยเข้านานแล้วนะลูก
มันเน็ตบดีครับครู
อ๋อโอเค เดี๋ยวครูเอาใบงานชิ้นนี้ลงให้ในไลน์กลุ่มโอเคไหมคะ ให้เด็กๆไปจัดการทำให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะตอนที่สองเป็นแบบนี้นะลูกตอนที่สองนะคะ ตอนที่สองก็เป็นตารางเหมือนกัน แต่มันเป็นตารางเพื่อให้เด็กๆตอบคำถามมีทั้งหมด4ข้อย่อยนะคะ เอามาตอบคำถาม4ข้อย่อยนี้นะคะ นิดเดียวยังไม่ถ้าเสร็จแล้วก็ส่งในไลน์กลุ่มถ้าไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังไม่ให้เสร็จวันนี้นะคะ เอาไปทำที่บ้านให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะงั้นวันนี้คุณครูให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดใบงานโอเคไหมคะ จะได้มีเวลาทำเนาะเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะคะเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงถึงจะ4 โมงนะคะ อ่ะปิยพัฒน์ปิยนันท์รีบทำค่ะลูก โอ้ยลมแรงมาก อย่าลืมคนที่คุณครูบอกนะคะ ไปถ่ายรูปมาให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้นะคะ วันสุดท้ายเพราะคุณครูจะต้องส่งเอกสารวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ
ครูครับ งานเสร็จแล้ว ส่งตีไหนครับ
ในไลน์กลุ่มค่ะ เดี๋ยวจะเอาลงให้ เดี๋ยวเอาลงให้ตอนนี้เลยนะคะ
ครับ
กดไป กลุ่มส่งงานนะคะ ส่งงานวิทยาศาสตร์ป.6/3 นะคะ วันนี้วันที่ 25ใบงานง่ายๆนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย อ่ะ ให้ไปทำต่อที่บ้านนะคะ ให้เด็กๆไปทำต่อที่บ้านนะคะ จดเฉพาะโจทย์ก็พอ เขียนเฉพาะโจทย์ก็พอ คำตอบไปตอบที่บ้านนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ยเดี๋ยวจะให้เด็กๆไปทำงานแล้วค่ะ ไปดูในกลุ่มไลน์ได้นะคะ อ่ะ พร้อมเสร็จกันหรือยังเอ่ย จดเสร็จหรือยังคะ จะให้เด็กๆไปทำงานแล้วนะคะ งั้นวันนี้ให้เด็กๆไปทำชิ้นงานให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งในกลุ่มไลน์ได้เลย พรุ่งนี้เรามาเจอกันนะคะ
ผมยังบ่เสร็จครับ
ไปดูในกลุ่มไลน์ได้ลูก
ครับ
งั้นวันนี้คุณครูฝากใบงานเพียงแค่1ใบแค่นี้นะคะ พรุ่งนี้เจอกันสอบนะคะ พรุ่งนี้เจอกันสอบ สอบแบบเดิมหรือว่าจะสอบแบบใหม่ดี อยากเอาข้อสอบง่ายๆหรืออยากเอาข้อสอบยากๆ
ง่ายครับครับง่ายครับง่ายครับเอางานสู้ๆเลย
ง่าย
เอาแบบเดิมดีไหม งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะคะ สอบเก็บคะแนนท้ายบทที่2นะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อาเลกาโต
เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ